รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย มาพร้อมข่าวบันเทิงอารมณ์ดีๆที่พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอกันแล้ว เวลา 2 ทุ่ม 12 นาทีงั้นจัดด่วนจีกับข่าวนี้เลย
วันนี้สาวใหม่ดาวิกา happy ไม่มีประเด็นดราม่ามาให้ตอบ แหมใกล้จะถึงวันเกิดแล้วก็ต้องพูดคุยเรื่องราวดีๆกันบ้างใช่ไหมเห็นว่าจะมีจัด fan meeting ด้วยอะไรเงี้ย เพราะสาวใหม่บอกว่าคิดถึงแฟนคลับหนักมาก
ใช่แล้วอุ้ยจำวันเกิดเขาได้ด้วย อืม จะโตขึ้นอย่างมั่นคงค่ะ แล้วก็ ใช่ค่ะเบญจเพส เฮ้ยทำไมเราทักเราแบบเนี้ยมี fan meeting ค่ะ ปกติแล้วจะต้องทุกวันเกิดค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติไม่ติดงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใกล้ๆกัน ใช่ เพราะว่าต้องจัด meeting แฟนคลับค่ะ ต้องชวนมาแบบเจอกันสนุกกัน รองานที่รับไว้สรุปอะค่ะ ถ้าว่างก็จะคงจะจัดวันที่ 16 แต่ถ้ามีงานก็คงไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะ คงต้องเลื่อนไปก่อน ไม่กลัวเลย ไม่กลัว
พระเอกน้องใหม่นายณภัทรก็ happy ชีวิตดีดีเช่นกัน แต่ไม่วายถูกจับตามองเพราะในวันคอนเสิร์ตวิกพระราม4ได้ขึ้นโชว์ชุดเดียวกับพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องแบรี่ณเดชน์แล้วยังไงนะหรอ ก็ถูกมองว่าขึ้นแท่นลูกรักนะสิ
คือความจริงแค่สำหรับผมแค่ได้มีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตนี้ได้เป็นคอนเสิร์ตการกุศลได้ทำให้ทุกคนที่ร่วมใจกันมาทำบุญได้มาดูศิลปินที่ตัวเองชอบมีความสุขเราส่งมอบความสุขไปแค่นั้นผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าผมภูมิใจมากแค่ไหนแล้วก็ดีใจมากที่ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตครั้งนี้มากๆเลยครับ
จากงานวันนั้นเขาบอกว่าบัลลังก์ณเดชน์กำลังสะเทือนเพราะนายเลย
โอ้ไม่หรอกครับผมก็สะเทือนให้พี่เขากับพี่ยาย่าเนี่ยแหละครับ <laughs> ผมไม่ปกติแบบไม่ได้แบบดูยาวแต่อันนี้มาดูคู่จิ้นทุกคนผมก็บิดอยู่ข้างหลังเวทีเหมือนกันยิ่งคู่พี่หมากพี่คิมนี่โอ้โห
ควงคู่โชว์หวานออกงานถี่เลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของมากกี้ราศีกับหนุ่มป๊อกภัสรกร งานนี้ออกคู่กันแต่งานคอนเสิร์ตช่องสามไม่เห็นหนุ่มป๊อกไปเชียร์เลยอะเอไม่อยากเห็นช็อตหวานคู่จิ้นบอยมากกี้เป้านะ
อ๋อ ผมไม่ได้ไปเพราะว่าวันเดียวกันผมมีคอนเสิร์ตที่จันทบุรีพอดี
เสียดายไว้ปีหน้านะปีหน้าไม่น้อยนะ เพราะว่าปกติเราก็ แบกร่างตัวเองไปทุกครั้ง
แต่เขามีช็อตหวานกับคู่จิ้นพี่บอยนี้เรา
ยังไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูวันนั้นดูไม่ทัน
แต่มีคนแซวไหมคะว่าแบบว่าไม่อยากเห็นหรือเปล่า
ไม่นะครับผมว่า
มันไม่ได้สวีทขนาดนั้น
มันไม่ได้มัน
ใครจะยังไงไม่รู้บอกเลยว่าดีเจนุ้ยไม่สนค่ะเพราะชีขอโกยงานลูกเดียวแหมทั้งงานพิธีกรอีเวนต์รายการทีวีแน่นเวอร์เข้าขั้นเศรษฐีนีแล้วมั้ง
อุ้ยแต่ละสาธุขอบคุณมากค่ะก็ ยินดีรับใช้ในทุกๆโอกาสที่ให้มา <laughs> ขอบคุณมากขอให้ฮอตไปเรื่อยๆ
แบบเศรษฐินีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ว้าย
เรียกว่าเป็นการโคจรกลับมาเจอกันอีกรอบของนางเอกสาวแพทณปภาและมูขั้นเทพอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศงานนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะอาจารย์ลักษณ์เช็คดวงให้แบบชุดใหญ่แถมชวนอึ้งด้วยเรื่องที่บอกว่าอีก2 ปีสาวแพทจะมีสามีใหม่อุตะ
รายการมูไนท์เนี่ยไม่ใช่รายการดูดวงนะรายการพูดถึง ความขลังความศักดิ์สิทธิ์อัศจรรย์สถานที่ปาฏิหาริย์เรื่องราวแต่คราวนี้เอาบุคคลมางงเลยเอาแพทมายังถามว่าทีมงานว่าเฮ้ยเอามาทำไมวะเนี่ย แล้วเขาจะมาเหรอเขากล้ามาเหรอมาทำไม
จิอยากมาค่ะพอรู้ว่าได้มาเจอกับอาจารย์ลักษณ์เพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าเทปก่อนหน้านี้รายการก่อนหน้านี้ที่มีโอกาสได้เจอกับอาจารย์เนี่ยคือกลายเป็นอะไรที่ทุกคนพูดถึงเยอะมากแล้วเราเองก็กลับไปนั่งดูแล้วก็บอก อยากจะเจออีกสักครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยมาแบบเต็มรูปแบบเลยแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวน้อยๆอยากจะให้อาจารย์ช่วยดูอนาคตเขาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมคิดว่าทุกคนต้องดู มูไนท์พลาดไม่ได้นะเพราะว่าการที่เราจะได้รู้เรื่องราวอันเป็นเรื่องราวเนื้อหาครูหรือแนวทางชีวิตจากแพท นะเป็นเรื่องที่หาได้ยากนะเพราะเป็นบุคคลที่ต่อสู้ชีวิตและเป็นบุคคลที่ทุกคนรู้จักแพทเกิดราศีมิถุน คนเกิดราศีมิถุนจะเป็นอย่างไร แฟนเกิดราศีมีนราศีมีนจะเป็นอย่างไร ลูกเกิดราศีเมษดวงแรงจะเป็นยังไงพลาดไม่ได้ต้องมูไนท์ เท่านั้น
เด็ดโดนดัง แบบนี้ยังมีอีกนะคะ ช่วงหน้า
ผมไม่เจ้าชู้ผมแค่มีเมตตาแต่ว่า
เขาเคยบอกว่าถ้าเกิดเขาเป็นแบบนี้ให้เขาตายไปดีกว่าเขาไม่อยากอยู่
พี่เพชรก็เอ้ยอย่าไปเครียด